อย่างที่ทราบกันดีว่าในฤดูกาลนี้พลพรรคนักบุญเซาท์แฮมป์ตันต้องตีตั๋วตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกเป็นทีมแรกนับเป็นเวลากว่า สิบเอ็ด ฤดูกาลนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ที่พวกเขานั้นกลับขึ้นมาลงสนามในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีอีกครั้งหนึ่งตลอดช่วงเวลา สิบเอ็ด ซีซั่นนักบุญคือหนึ่งในทีมที่ได้ชื่อว่ามีการเสริมทัพที่ชาญฉลาดแถมยังมีผลผลิตจากอะคาเดมี่ที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้เองนะครับที่ทำกำไรให้กับนักบุญเป็นกอบเป็นกำในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ถึงอย่างนั้นก็ใช่ว่าผู้เล่นที่ขึ้นมาใหม่จะสามารถทดแทนมาตรฐานผู้เล่นคนเก่าที่ขายไปได้นั่นจึงทำให้ความแข็งแกร่งของนักบุญนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องมาจนถึงซีซั่นนี้ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการต้องกลับไปลงเล่นใน Championship อีกครั้งหนึ่งลองคิดดูเล่นๆว่าถ้าพวกเขายังคงมีนักเตะเหล่านี้อยู่กับทีมคงจะน่ากลัวไม่น้อยและอาจจะไม่ต้องตกชั้นอย่างในตอนนี้วันนี้ทีมงาน FootballMax จะขอพาทุกท่านไปดูกันว่า หก ผู้เล่นที่ดีที่สุดที่เซาท์แฮมป์ตันได้ขายออกไปตลอดซีซั่นที่ผ่านมาจะมีใครกันบ้างจะมีคนที่คุณชอบหรือเปล่ารอติดตามชมได้เลยนะครับ คนแรกดูซาน ทาดิชแม้ตอนนี้ดูซาน ทาดิชจะมีอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วนะครับแต่เพลย์เมเกอร์ชาวเซิร์ฟก็ยังคงเป็นแข้งคนสำคัญของอาแจ็กซ์อยู่ตลอดตั้งแต่ที่ก้าวออกจากเซาท์แฮมป์ตันในปี สองพันสิบแปด แม้ผลงานส่วนตัวของทาดิชในเซนต์แมรี่ตลอด สี่ ฤดูกาลจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักยิงได้ไม่เคยเกิน เจ็ด ประตูเลยในแต่ละปีแต่พอเจ้าตัวได้ย้ายไปอยู่กับอาแจ็กซ์เท่านั้นแหละครับพี่แกก็เล่นกดไป สามสิบแปด ประตูรวมทุกรายการพร้อมพาอาแจ็กซ์คว้าแชมป์เอเรดิวิซีลีกมาครองได้สำเร็จในซีซั่นนั้นเลยปัจจุบันทาดิชพาอาแจ็กซ์คว้าแชมป์ลีกมาแล้วถึง สาม สมัยและยังเคยถูกเสนอชื่อให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของลีกดัชในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วย คนที่ สอง อดัม ลาลาน่า อดัม ลาลาน่าคือหนึ่งในนักเตะหลายคนที่เดินทางออกจากเซนต์แมรี่ไปสู่แอนฟิลด์เขากลายเป็นแนวหน้าของพรีเมียร์ลีกได้ทันทีตั้งแต่ฤดูกาลแรกในพรีเมียร์ลีกกับหงส์แดง อดัม ลาลาน่าคือผลผลิตจากอะคาเดมี่ของเซาท์แฮมป์ตันอย่างแท้จริง เขาใช้เวลามากกว่า แปด ปีในทีมชุดใหญ่ของเซาท์แฮมป์ตัน และเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยพาเดอะเซนต์เลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบสอง ลาลาน่าลงสนามให้กับนักบุญไปกว่า สองร้อยหกสิบห้า นัด ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลด้วยราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบสี่ ณ วันนั้นลาลาน่าคือแข้งที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์เขามีฝีเท้าที่รวดเร็วและเลี้ยงบอลได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่เจ้าตัวนั้นกลับโดนอาการบาดเจ็บเรื้อรังเล่นงานจนไม่สามารถงัดเอาฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาได้อย่างสม่ำเสมอ คนที่ สาม ลุค ชอว์นี่คืออีกหนึ่งในดีลที่ทำเงินให้กับเซาท์แฮมป์ตันได้อย่างมหาศาลด้วย สามสิบ ล้านปอนด์ที่แมนยูมอบให้เพื่อแลกกับแบ็กซ้ายชาวอังกฤษรายนี้ตลอดสองฤดูกาลกับทีมชุดใหญ่ของนักบุญชอแสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีฝีเท้าระดับไหนด้วยความเร็วความแข็งแกร่งจึงทำให้แฟนบอลต่างพากันยกให้ชอนั้นเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกณเวลานั้นแต่พอย้ายไปร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กลายเป็นว่าเส้นทางที่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบกลับเต็มไปด้วยขวากหนามซะอย่างนั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเจ้าตัวโชคร้ายนะครับได้รับบาดเจ็บรุนแรงถึงขั้นขาหักถึงสองครั้งแม้อาการบาดเจ็บคราวนั้นจะพรากเอาความเร็วของลุค ชอไปบ้างแต่ในทุกวันนี้ลุค ชอก็ยังคงเป็นกองหลังอันดับต้นๆในทีมชาติอังกฤษอยู่ดีและยังคงเป็นแข้งผู้ดีคนแรกที่สามารถยิงให้สิงโตคำรามในเกมรอบชิงชนะเลิศตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก อีกด้วย คนที่ สี่ แดนนี่ อิงส์เรามักจะได้ยินคนพูดว่าเซาท์แฮมป์ตันคือ academy ของลิเวอร์พูลแต่สำหรับเคสของแดนนี่ อิงส์นั้นมันสลับกันเพราะนี่คือแข้งที่นักบุญซื้อเข้ามาจากลิเวอร์พูลแน่นอนว่าแดนนี่ อิงส์คือกองหน้าอังกฤษที่อันตรายสุดๆนะครับหากเขาได้ลงสนามก็หากว่าเขาเป็นลงสนามนะนะด้วยการบาดเจ็บและฟอร์มอันย่ำแย่กับหงแดงส่งผลให้อิงส์มีโอกาสได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ สิบสี่ นัดตลอด สี่ ฤดูกาลในถิ่นแอนฟิลด์จนสุดท้ายเซาท์แฮมป์ตันก็เลยมุ่งตรงไปขอรับเซ้งต่อด้วยสัญญายืมตัวในปี สองพันสิบแปด ก่อนจะซื้อขาดในซีซั่นถัดมา จากนั้นแดนนี่ อิงส์ก็กลายเป็นคนละคนเขายิงไป สี่สิบหก ประตูจากการลงสนามให้กับเซาท์แฮมป์ตัน หนึ่งร้อย นัดและก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าชั้นนำในพรีเมียร์ลีกพร้อมด้วยการคว้ารางวัลผู้เล่นแห่งปีของสโมสรในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และปัจจุบันกับเวสต์แฮมแม้เจ้าตัวจะทิ้งช่องว่างในแดนหน้าเอาไว้แต่อย่างน้อยๆนะครับเซาท์แฮมป์ตันก็ได้กำไรจากดีลนี้ไปถึง เจ็ด ล้านปอนด์ คนที่ ห้า ซาดิโอ มาเน่มีนักเตะแอฟริกันเพียง สาม คนเท่านั้นนะครับที่ยิงได้ หนึ่งร้อย ประตูในพรีเมียร์ลีกซึ่งนั่นก็คือดิดิเยร์ ดร็อกบา โมฮาเหม็ด ซาลาห์และซาดิโอ มาเน่แข้งชาวเซเนกัลรายนี้คือแนวรุกที่อันตรายที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกอย่างไม่ต้องสงสัยเลยกว่า เก้าสิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลและอีก ยี่สิบเอ็ด ประตูกับเซาท์แฮมป์ตันบวกกับแชมป์อีกมากมายในอังกฤษเขาคือส่วนสำคัญของสามประสานที่อันตรายที่สุดในยุโรปที่ส่งให้ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปนั้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหนแรกมาครองได้สำเร็จ มากันที่คนสุดท้ายนะครับคนที่ หก เฟอร์จิล ฟานไดค์ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์กับกองหลังอย่างฟานไดค์เนี่ยนะนี่คือคำค่อนขอดของบรรดาโค้ชคีย์บอร์ดนะครับในวันที่ลิเวอร์พูลประกาศคว้าตัวปราการหลังรายนี้แม้จะออกสตาร์ทเกมแรกกับหงแดงได้ไม่สวยเท่าไหร่นักแต่ฟานไดค์ก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเขานี่แหละของจริงโดยการพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์เป็นกอบเป็นกำก็ลองจินตนาการดูเอาละกันนะครับว่าถ้าทุกวันนี้กองหลังของเซาท์แฮมป์ตันยังคงมีเฟอร์จิล ฟานไดค์ยืนคุมอยู่มันจะน่ากลัวสำหรับกองหน้าคู่แข่งขนาดไหนดูจากรายชื่อแล้วลองคิดกันเล่นๆขำๆนะครับถ้าหากนักบุญไม่ขายนักเตะเหล่านี้ออกไปบางทีพวกเขาอาจจะอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้อย่างสบายๆเลยก็ได้แต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วและนี่แหละคือฟุตบอลอนาคตมันผันแปรได้เสมอและนักฟุตบอลต้องการสโมสรที่ยิ่งใหญ่กว่าซึ่งเซาไม่เคยมอบให้ได้เลยแม้แต่หนเดียวและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax